พี่น้องสวัสดีครับ สวัสดีธรรมกาอากาศกำลังบ่มีขี่ฝาพ่อแม่พี่น้อง ที่มันวิ่งสู่แลนมาครับ พอดีพี่น้องมาเบิ่งอันหนึงครับ
ปานไหนวะ
ว่าจะมาเฮ็ดงานปะนะ
เอาบุกม่วงดอกก็คอใครเนี่ย
หอดบ่ได้สุดน้องพี่น้องเอ้ย เบิ่งกระนุ่งกางเกงไหม สุดยอดเลยครับ
ยังสุดยอด
สิมอบสิมอบเพิ่งเจ้านุ่งเกงขาดหัวเขา <laughs> พุ่นว่าเขาติดต่อติดต่อถลบได้ปะนะ <laughs> ใส่บูไปแกได้หรือบู ต้องเตรียมของครับ ใส่ครบเก่าล่ะ นุ่งเกงกันสั่นปะนะ
สัตว์ทลบเหรอ
ตัดคุณปะสันว่า
อืมเพราะว่าทลบเป็นผู้พามาไหม
ถลบเป็นผู้ประมาแต่ว่าผู้ที่อยู่ล่างมันใส่ สุดครับ แต่ว่าผู้ที่เป็นเดียวนั้น หัวผู้ผู้ไปทานนี่แหละครับบ่ฟังเสียงเลยปะนะ
ว้าว
เปล่า
ฝนตก
เขาไม่ได้กินมันว่า
โอ้เพียงท่านกินจังไหม
เตรียมตัวกันครับ ตอนนี้เป็นผู้ที่นิ่งอย่างอย่างเดียวพี่น้อง
นางจิกก็ยิ่งกว่ามา
ซ่า
ผู้นี้ท่านเคยถึงกันอย่างเดียวครับ
ผู้เก่ากับผู้เก่าขึ้น
ผู้เก่าล่ะ
ผู้เราไข่ออกกับผู้เก่า
เกือบ เกือบกูไม่ใส่หรอกพี่น้อง <laughs> หยาดมือกูไม่ปะนะ
ฝนตกเมื่อคืนนี่
โยมทำครับ
ฝนตำตำอย่างเงี้ยหนาเบิ่งบ่ตำอยู่
บ่ไหวขึ้นก้อนมาพี่น้องเอ้ยจังไดครับ
โอ้ยก็คนนี่
ฝนตกตก
ไปนั่งดีนะมันเห็นมัน บ่
<laughs> สิแมงลีได้ปลามันปะนะ
เอาขึ้นดิมาแง้วซั่นน่ะ
เป็นไทยนั่งเป็นวันนี้
เอาเพิ่นบ่ไปไทยเองเลย
นั่งดีนี่เห็นเห็นมัน
ได้
แต่ผู้ใดที่จับ
มันจะอยู่ล่างท่านน่ะอยู่ล่างว่าท่านน่ะ อยู่ล่างได้เหรอสิขึ้นไป
ลูกเด้อ
แล้วขึ้นไปแล้วครับ
มันนั่งดีอยู่ดีบ่เห็นหลงหลุม
เออลีอยู่หันละ เออ
เจ้าเจ้าต้องขึ้นไปเจ้าต้องไป
อืมเดี๋ยวจะขึ้นเอง
ภาคนั้น
บ่เห็นเลย
ทำบ้านแต่ผมก็บ่อยู่ใกล้หรอกครับ
อืมเหรอ
ไป
วันนี้นะ
ไปเจ๊กู เราไปกี่สิบวะ เดี๋ยวผมไปก่อนนะครับ ผมไม่อยู่ใกล้แล้ว
อืมตอนนึงไปแล้วคุณเข้าคุณคุณคุณ
ผมว่าจะไปทางนั้นน่ะมันไกลโพด ไปทางไกลๆดีหรอก
เดี๋ยวได้เดี๋ยวผมจับนะ
ผู้ได้ขึ้น
โอ้ย โอ้ยขึ้นยากขึ้นเอาเลย
มื้อนฝนตกมา
มือ
ไอ้นั่นถือไว้
เดี๋ยวได้เดี๋ยวไฟนะ
ไอ้นั่นถือไว้ให้ก่อน
นวด นวด
เดี๋ยว
เดี๋ยวก่อนนะ
คนทำกะล่าเขาอะไรกินอ่ะ จนว่าบ่ายโมงเดี๋ยวเขาเช้าบ่กินด้วยนี่แหม
โอ้ย ลาไปเนาะ
เอามา
เดี๋ยวขอก่อน
คือว่าตำๆนั่นคือลา
นี่บันไดของกลางนี่
โอ้ยขาสั้นเหรอแมว เอาไป ตั้งใจพร้อมไป ตั้งท่านฟอร์มด้วยว่ะ ขาสั้น
ทำไม ทำไมทำไม
เอาแห้งๆกัน บัวย่างดูว่ามันจีเห็นอยู่นี่
มึงนี่ก็บ่มั่นใจมองมันบ่มั่นใจยังมา
กำลังหยบหยบหยบพี่น้อง
ยังอยู่นั่นดีแล้วนะ
ใส่ครบครับ ผู้ขึ้นกะลา ผู้เอากะลากันครับ
เอาออกจากป่ามันเพิ่นกันเพิ่นหยิบเสียหยา
มันติดเจียหยาเพิ่นเจียวอะไรบ้างเนาะ
เอาคือว่าเอาถุงยามไปเอาบ่
เอาหยัง
ยาม
ลืมอ่ะ จะเขาขึ้นมาก็ได้ดอก หมดพญาสารพญาสารลืมสินะ มันบ่ กกม่วงอ่ะ อู้ไปนั่งคุณอ่ะ เอาไปไง
หืม
อ้วนนั่งงามอ่ะนะ
หัวเขายืนอีกเลย
ย้อนสิ
อืม
กินปะนอนเนาะ
ไปครบพี่น้อง เดี๋ยว ครบค่อยเดียวครับ นี่น้องนี่ลางพี่น้อง กำลังแตกครับ จักติไผเป็นไผละมือเนี่ย
ฝนตกเดี๋ยวไฟมันใส่หรอ อืม ก็เป็นหุ่นกวน
คุณนาคุณนาคุณนาอยู่ฟ้ามันคุณนา
อยู่ป่ามันบัด
บอกอ่ะ
อืม ยามมัน
ลงไปป่ามันบ่ได้มันวะ
นะ
ยามมัน
ยังว่า ขาวกับขาวอยู่
ไม่ง่ายพี่น้อง
ตอนนี้บ่ทันมีหม่องยืน
นี่พูดขาบน ตามจริงใส่ มันใส่กบเขาก็ใส่สูตรด้วยครับ อันนี้ใส่ตัวกบ เอาแล้วพี่น้อง โอ้ย
นี่หัวหน้าเมื่อกี้นี่
ฮะ
นี่หัวหน้าเมื่อกี้
ก็ลงแสบเลยครับขาวๆหัวอยู่
จักบ่ทันเห็น
ขาวหัวหัวแดงเลยพี่น้อง
โอ้ลูกเต็มพอดีเลย
ลูกเต็มพอดีเลยพะนะ
โอ้ยอย่างทีเลยว่ะ นี่แต่ว่า
โอ้ย
นี่อยู่หน่อยๆ
นี่ไหนตะปูใครแล้วพะนะ
ตี
ใส่ขวดอะไรครับ
ขาดนิดนึง
หัวหน้าอยู่ทางทึ่ง
ลงมาหาผมหน่อยพี่น้อง <laughs> บอกว่าลงไปปลามันบนว่าท่าน พอดีแล้วพี่น้องฟังเสียงแตกขึ้นถึงบนไปจับมือแล้วครับ นี่ที่เริ่มปาดแล้วพี่น้อง
มันปะนี่
มันมันมัน น้ำมันป้าก็เห็นเขาใจไปงาน้อย
บังบ่พญาสาร
เอาเลย
ฮะ
เอาเลยเอาเลย
เนี่ยก็
เอาเลย เอาเลยเอาเลย
สั้นหิวเขา
สั้นที่เขามันพี่น้อง
มาเลยนะ
อ่ะ
ขอเด้อบาทเนี่ย
เอามาเลยพนะ
ก็เป็นสั้น เป็นตะหมันคือบ่มีบ่มีหม่องอยู่
พอเลย
นะ กูก่อนเลย เอาลงยังไง โอ้เพิ่นละพ่อใหญ่
ไหลจนเลยดิ
ก็ต้องสิปาดครับเริ่มปาดแล้ว มันตกจากเลยพี่น้อง
ฮะ ไหลจากเลยสิ
ไหลจากเลยพี่น้อง
โอ้ทั้งผิดถือ
โอ้ยฝนตกพี่น้อง
เอาอยู่บ่เกสรมันน่ะ
ฮะ
มันเป็นสีคือเก่าไหม
จริงเขาดิมันคือปาดกลางแต่หนู
ปาดได้ยัง
ว่างั้นนะ
มันอยู่คนละฝั่งผมบ่เห็น
ตัวนี้ มันเอาออกครับ มันก็จะเอาถังขึ้นไปปาดเราครับ
อย่ารุนเด้อ
ทั้งทุบแล้วครับ
เนี่ยบ่เห็นทางไหน
เฮ้ยไปนี่จะบอกเราเหมือนเรามาตั้งนะ <laughs> ถึงงงพี่น้อง หูครับ
ไม่ยังหู
หืมเสียงยังปอแปะแปะ เรียบร้อยแล้วพี่น้อง ป่าคนน้ำเรียบร้อยครับ เดี๋ยวจะด่างด่างสิ ช่วงนี้ก็ยัง
ดึงเนี่ย
ปล่อยไปเลยพี่น้อง
ถึงเลย
เอาปล่อยลงเลย
ถึงแล้ว
เอาลงเลยวะ
ยามที่ร่างเดียว ทางปากเลย ตอนนี้หูลงมาเท่าไหร่
ฮะ
มีหูลงมาเท่าไหร่
มีหูลงบ่ บ่ถนัด
ขานี่คีบก็ไม่ดีขนาดเลยพี่น้อง <laughs> คีบไปยังแหน่นเลยครับ
ตั้งสิ เอาลงมาไง
ลงมาเลยลงมาเลย
เดี๋ยวยำ
จังกันยาวขึ้นมา
ขึ้นมา คือหลายแต่ตั้งแต่นะ
ลงมา
ลงไปเลยพี่น้อง
ไปหยัง
ผู้หับอยู่ลางใกล้สุดเลยครับ เพราะว่ามันลงรางหลายคนพี่น้อง ตัวนี้ก็ติป่าเราครับ ป่าเราพอได้ไปกิน เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันช่วงฤดูกาลหมดแล้วครับเลยตรงนี้ป่าเราครับ คือว่าป่าได้ต้องเสียแล้วน้อง
นะ
คือป่าได้ต้องเสียเลย
โอ้ยว่าเดี๋ยวใส่แล้วก็ยังบ่คือ อย่างมันมุน
มันมุนไปนะไม่น้อง เอาล่อถุงยางถุงยางผมมาครับ เอา เดือขาวพอนะ
ไอ้ดึงผมอ่ะ
เออ
ผมท่านนี่ดึงดึงผมอยู่พี่ โอ้ย มาดีบ่
มาดี
ดีก็มาจังซั่นเดี๋ยว
<laughs> เรื่องปาดใส่ด่างใส่ ถุงยางครับ
เดี๋ยวจะดึงสูงกว่านั้นเดี๋ยวก่อน
นี่เอาแบบนี้เหรอพี่น้อง แต่ผู้จัดการนี่ ใส่ครบสูตรครับแต่บางเท่งนี่มัน อาจจะเคยมาแบบง่ายๆเลยพี่น้อง
ลงมาถึงแล้วล่ะ
ฮะ
มันลงไปล้างหมดแล้ว
เมื่อละติ
ที่เครื่องมายังเลย
ยังบ่ยังอยู่ตัว
ยังวะ คือดีแท้
ยังอยู่เลยนะครับ
ยังทางงานเนี่ย
ด่างห่างมัน อ๋อป่ามันหรอครับเพื่อนนะ
ลงให้คนในเรื่องว่าเดี๋ยวมันไปจับอยู่หัน
นี่ยังกว่า
หลังทางเราลงมาเลยเด้อให้เดี๋ยวมันไปจับอยู่หันนะครับ
อืมไม่กี่มุน
เอาลงครับนะ ลงมาแล้วนี่ก็สิได้ลงไปล้างครับนะ
เร็วเร็วเร็ว
ไปเบิ่งอยู่ล้างกันครับ
อยากหลายครบแล้ว ได้หูแล้ว
ตัวนี้อยู่ล้าง
อยู่หลังว่าเป็นหยัง
อยู่ล้างมาเป็นหยังไปพี่น้อง ไปเบิ่งในพี่น้องเอ้ย หลังจากลงมาล้างแล้วครับ ฟองเหี้ยแตกยางตาย ลงมาอยู่ทั้งล่างครับ เป็นแนวเดียวเลย
อย่างนี้เดียว
แม่มัน
แม่นบ่คือว่ามาเอาผึ่ง
แมว แมวเผือกแมวเผือก เอาลงมาครับเดี๋ยวมาเอาขบไหล ไหลออกกันครับก็ทำบ่ได้ มันจะไปน้ำห้อครับ
นั่นน่ะเอาไปฝากแล้วเนี่ยนะ
เอาไปฝากนี่ปะนะไปเดี๋ยวไปฝากอีหลบไปข้างหน้ากันพี่น้อง ไปฝากพี่น้องกันนะ เดี๋ยวไปเล่นนี่ครับ
โอ้น้องเดี๋ยวไปฝากแล้วเนี่ย
เอา นี่แหละครับ เอาไปแล้วเอาไปฝากเอาไปฝากกันแล้ว
เอาเอาเว้ย
มาเอาแต่แม่ มาเอา บุกล้ามากพี่น้องครับ อยู่ตัวเป้าครับ เก็บทิ้งกับผมครับบ้านนี้พี่น้องเนี่ย มันก็เดี๋ยวไปเอาได้ตอนนะครับเนี่ย เอา
ใช่เหรอ
เอาเสีย เก็บยำนะครับเอ๊ะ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 เขาตุ้มมั่งเขาตุ้มมั่ง
อิหยัง อิหยังเขาตุ้มมอง
ตัวเล็กชี้เดี๋ยวหน่อยเองวะ เอาไปไปไปพี่น้องครับ เดี๋ยวรวมกันทั้งนอกประเทศเนี่ย
บ่ได้อยู่ทางในจักเทื่อ
บ่ได้อยู่ทั้งในเดียวอยู่ป่าครับป่ามันอยู่ต่ำเอาเสียของขาเนี่ย ไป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 กันครับเนี่ย
มันนี่อยู่ป่ามันเห็นบ่เห็น ที่อยู่ป่ามันมันบ่เห็นเนี่ย
ไม่เห็นว่านะ เรลี่อ่ะ
เออนี่นะ
เอา
นี่มันเนาะ เอาเบิ่งเนี่ย
เดี๋ยวเอาก่อนครับ เอา
เฮ้ย
พี่น้อง
ผมอ่ะ
เรื่องไหน
ผมน้อยๆ
เอาไหม
ผมมีมีด
กินข้าวไหมไง
ใช้มีดนะ
โอ้ยมือเบียร์รถ นี่ด่างครับมันอ่อนเลยครับ กำลังหวานครับ ตอนนี้พี่มือว่านนี่กินไม่ได้ปะนะ
มันน่ะมัน
เบิ่งมือนี่กินได้ปะ เป็นมันโยไข่ว่าเอาให้เอาเอาละพอดีนะสมานามไข่
เห็นมัน เฮียเฮียลงไป
หามไข่
ลาบลาบขมตุนเสีย
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ตลับขมผมยังหมักเนาะ
มันดำดำมันขาวๆออกหรอกเขาได้นี่ นี่นะของเสียนี่นี่
เออ
ผมคือบีง่วนก็เสียบอยู่ดิ
ก็หมู่บ้านนี่เด้ มันเลี้ยงแต่มืออัดปากไม่ออกพี่น้อง ก็หมู่บ้านนี่เป็นไหน
ฮะ บ่ขม
ถ้าหมู่บ้านเนี่ยก็ไปไหนก็ไปกันยาตะไคร้ไหม อำ
โอ้ น้ำน้ำออกมาบ่น้ำอ่ะ
ขมพี่น้องเหมือนมันขมกินไม่ได้ครับเนี่ย เอาแล้วพี่น้อง
เอามันไปกินหยังวะดอกหยังอ่ะ
ช่วงนี้ก็ยังช่วงดอกเพิ่นว่าเขี้ยงเขี้ยวหางหนูคือดอกยังอ่ะ
ดอกเขี้ยหางหนู
สายญาติของวรเพชรไหม
โอ้ย แต่ว่าบ่
สายสายญาติเชื้อญาติพี่น้องกับวรเพชรเขี้ยวหางหนู
บ่ปานเมื่อวัน เหรอ
ขมมาแต่จันพี่น้อง
บ่ปานเมื่อวัน
บ่บ้าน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 จังก็นี่เด้
เมื่อวันเออเมื่อก่อนเมื่อก่อน
ว่ากินเขาบ่ได้กินสองมื้อมันนะ
ของแกท่านผม
หลายดีเลย มันจะร้องอ่ะ
อยากลองหมอง
ลองมันนะ
แต่ว่าติดอยู่มีแต่ว่าไอ้ขมผมอ่ะ
สั่นเนาะ
เพิ่นนี่สิลองมันนะเพิ่นนี่บ่กินบ่นี่พี่น้องกินลูกมันครับ บ้านบ้านลูกก็ขมเลยว่ะ
หมอเสียบ
ขมเหรอ
บ้านมันเสียมันขม น่ะก่อนมันยังบ่ขมเลย
อืม
นี่ขมบ่ใช่ไหม
เสียบ
อันนี้ว่าเป็นยา
ว่าเป็นยา เพิ่นว่าหวานอมไม่ขมนี่ต้มจิ้ม
อันอันอัน อันขมขมมันเป็นยา
นี่
เนี่ยได้
คือบ่
อืม
มาแล้วไม่กินจังซี่แหละครับ
เอาซะนะ
อืมหวานเป็นลมเนาะขมเป็นยาเนาะ
หวานอมขมต้มจิ้มแต่ละคนว่า แซ่บครับ
โอ้ขาดละวายามนะ
ตับหวานเลยว่ะ
กินกินไว้
ลูกเต่าเลยทีนะ
อืม กินนายอยู่แบบกิน
พี่หนาจะกินนี่ครับ
อันเหลืองๆนี่แม่นว่าบ่แม่นว่าบ่ขมแม่นบ่
บ่บ่
อันมือกล่องที่เมียเดินมาอยู่
อืม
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 กินได้ไหม
อืม
ขาโค้งกันสินี่
กินเหมือนข้าวโค้งเลยไป ว้า
เดี๋ยวเจอกันพี่นะ
พี่หนาเจอกันอีกเป็นป่ะ
ปูนข้างหุ้ง บนนี้ดอกนี่ แดดออกคนเดียวยังจะไป
ตรงน้ำเพิ่นครับ
ไปจอดเงินไม่ถุงกันเนอะ ลุง ไอ้เบ้งอยู่เฮียนบ่ล่ะ
อยู่ห่างโลอยู่กับอีจุ่มอยู่ เดี๋ยวบ่อยู่อยู่บ่ได้แล้ว
อืมเราอุตส่าห์ไปบอกคนเฮียนแต่เช้าๆคนนึง
ทางแล้วลืมนะ
แค่แน่อยู่
เอากินไปเรื่อยครับวันนี้
บ่
จังเนี่ยให้ว่าบ่เข้าแล้วว่ะ <laughs> มีแต่ปีก
หลังจากงวดนี้คือรอบสุดท้ายได้ไปน้องนะครับ ออกจากนี้ก็ยังจะเป็นผู้หลับประเทศนี่โดนครับ
เด้
บ่แม่น
บ่บ่นี่บ่นั่นดอก
แต่มัน แดดครับก็นี่ครับวันนี้พายุเขาอีกสองมื้อ
นี่
ครับพายุเขาว่างหันเลย ก็บ่ทันปิดปานใดครับมีโอกาสถ่าขิวเกิดไปอยู่พะนะอันบ่า
นี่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 
เนาะ ลาพี่น้องพี่น้องมันสอบพอกันไหม รับมื้อนี้
บีเบิ่งมันสิเป็น
สวัสดีครับ
ผงอาญะ
กินคือยาแคปซูล
ค่ะมันมันไข่นะ
น้ำได้ไปน้องนะพอได้อยู่ได้กินอยู่ครับประมาณ หลายเติบครับ สมควรอยู่ ตามจริงหนาเน้นเมื่อหลายไปเนี่ยครับถือว่าดีอยู่ครับ